พาน้องไปเล่นที่สวนสนุก แล้วมันมีเครื่องเล่นอยู่ค่ะ น้องดีใจ น้องก็แบบกรี๊ดตามภาษาของเด็กออทิสติกนะคะ น้องก็จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดด้วยความดีใจ เขาก็ชี้หน้าเลยนะ ชี้หน้าแบบว่าลูกไม่ปกติ กล้าพาออกมาได้ยังไง มาเล่น ร่วมกับคนอื่นได้ยังไง แม่ก็พ่อก็อุ้มลูกออกมานะน้ำตามันไหลอ่ะ มันกั้นไม่อยู่ไม่ใช่แม่ไม่อยากร้องไห้นะ แต่มันกั้นไม่อยู่จริงๆ
ว่าทำยังไงให้พ่อแม่กล้าออกพาลูกออกไป อันดับแรกก็คือต้องเตรียม พ่อแม่ก่อน พ่อแม่เองเขาก็ต้องมีทัศนคติที่ดีกับลูกเขากับตัวเขาเอง ว่า ลูกเขา อาจจะมีความพิการ แต่ก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ ทำอะไรผิด หรือไม่ได้เป็นเด็กที่มีคุณค่าน้อยไปกว่าคนอื่น แล้วมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องปกติที่ลูกเขาจะออกไปข้างนอกได้อันดับที่สองคุณพ่อคุณแม่พร้อมแล้ว สถานที่ที่จะพาเด็กออกไปอะค่ะ คิดว่าก็ต้องเลือกก่อนว่าจะเป็นสถานที่ไหน นะคะถ้าเราไปทันทีในที่ที่คนพลุกพล่าน แล้วเราไม่รู้จักลักษณะผู้คน หรือมีคนที่ เราพอจะรู้อยู่แล้วอะสังคมแถบเนี้ยเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างรุนแรง หรือว่าชอบล้อเลียน ชอบดูถูกคนอื่น ที่แบบนี้ควรจะเลี่ยงก่อนค่ะ เพราะว่าจริงๆเราควรจะพาเขาไปฝึกในสถานที่ที่เรา พอรู้พอควบคุมได้ ที่ที่คนไม่เยอะ ให้เด็กเขาเกิดความมั่นใจก่อนว่าการออกไปโลกภายนอกมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
การที่พาลูกออกไปข้างนอกอ่ะ คือถามว่าอันตรายไหมมันก็มีบ้าง แต่คือเราต้องทำการบ้านเยอะกว่าคนปกติ ทุกครั้งที่จะไปที่ไหนเราก็ต้องหาข้อมูลให้เยอะ เหมือนจะพาลูกออกทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า เรือเนี่ยไม่สามารถมีชูชีพไซส์เด็ก เราก็จะซื้อไว้ก่อน เพื่อที่ให้ความปลอดภัยในขั้นหนึ่งของลูกเราไว้ก่อน แล้วก็มันจะเสียงดัง เราก็ต้องบิวกันก่อน ไว้ว่าถ้าเราไปเจอเรือนะ มันจะมีเสียงแบบนี้แบบนี้นะ แต่เดี๋ยวสักพักจะชิน ร่างกายเรามันจะปรับให้ชิน เขาก็จะมีความอดทนนะคะ ในตรงนั้น
ทีนี้ ถ้าเราจะอยู่ในบ้านอะเก็บลูกไว้อย่างเงี้ยลูกไม่มีความสุขนะคะน้องไม่ได้เห็นโลกข้างนอกเลยเราจะทำยังไงอะ จะก้าวผ่านความกดดัน กับสายตาคนอื่นกับคำพูดคนอื่นไปได้อะ พ่อก็ให้กำลังใจพูดให้กำลังใจกันในบ้านเราก็ไม่ต้องเอาคำพูดเขาอะกลับมาเก็บไว้ในใจเรา ถ้าเราเอามาเก็บไว้อะมันก็คือ เราทุกข์นะคนที่พูดไม่ได้ทุกข์นะคะ เราทุกข์ของเราเองแต่คนพูดไม่ได้ทุกข์เลยพูดแล้วเขาก็ทิ้งคำพูดนั้นไปตรงนั้นแหละแต่เราเก็บมาทุกข์มาคิดเราก็เริ่มกล้าพาน้องออกไปข้างนอกพอเราเจอคนที่เขาทำแบบนี้เราก็จะอธิบายเขาไม่ฟังเราก็พูดนะคะ ว่าน้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้บางคนที่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เล่นได้ เล่นด้วยกันคนที่ไม่เข้าใจก็จะมีชักสีหน้าใส่เราบ้างแต่เราก็ไม่เก็บแล้วไงคะไม่เก็บเอาความรู้สึกนั้นมาแล้ว เพราะเราก้าวผ่านมันมาได้แล้วเราก็กล้าที่จะพาลูกเราไปทุกที่เลยเราก็พาลูกไปสู่โลกกว้างให้เขาเห็นเหมือนที่คนอื่นเห็นนะคะ ถ้าเราเก็บเขาไว้ในบ้านอ่ะเขาจะไม่เห็นอะไรเลย ค่ะ
แต่พ่อแม่บางคนคิดแทน เช่นถ้าลึกๆเรารู้สึกว่า อายลูกเราจังเลย ฉันอุตส่าห์ทำตัวทุกอย่างให้เป็นคนที่สมบูรณ์แล้วแต่ลูกฉันเกิดมาผิดปกติ ถ้าเรามองสิ่งที่ลูกกำลังเป็นเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งผิดปกติ ถ้าเราเริ่มต้นจากจุดนี้เราก็จะมีความอาย รู้สึกดีไม่พอ แล้วบางทีถ้าเราเผลอเราอาจจะคิดนำลูกเพื่ออยากจะปกป้องลูกว่าอย่าออกไปเลยเดี๋ยวคนเขาว่าเอาเดี๋ยวคนนั้นเขาก็จะพูดให้เดี๋ยวคนนี้ก็จะอะไรเงี้ยเราก็จะคิดนำไปก่อน ลองคิดใหม่ ถ้าเราไม่อายล่ะ เพราะว่าลูกเราไม่ได้ถูกนิยามด้วยสิ่งที่เขาบกพร่องทางร่างกายหรือสมรรถภาพทางใดๆในร่างกาย เราภูมิใจในลูกเรา เราอยากรู้ว่าคุณจะจัดการทุกอย่างต่างออกไปไหมเพียงแค่คุณรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยที่เนี่ย คนเนี่ยคือลูกเราแล้วอย่างที่เขาเป็น ควรจะต้องต่อสู้กับค่านิยมหลายๆอย่างแต่ว่า ถ้าลองตั้ง สมมติฐานด้วยจากสิ่งนี้ก่อนเนี่ย หลายอย่างเปลี่ยนเราจะไม่แอบซุกเขาเอาไว้หลังบ้านแล้วบางทีเราอาจจะเป็น ครอบครัวที่อาจจะมีความสุขก็ได้ โดยไม่เกี่ยวว่า เงื่อนไขทางร่างกายมันจะมีหรือไม่มีเพราะว่าในวงเล็บทุกคนบนโลกใบนี้มีเงื่อนไขทางร่างกายหมดเราคิดว่าการที่มีความพิการหรือว่ามีความบกพร่องทางร่างกายไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เอามาเป็นม่านในการที่เราจะมองกัน
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม